สวัสดีครับพบพ้อกับปือชแนลอีสานบุกเบิกครับตอนนี้เป็นการแข่งขันกีฬาครับเดินขบวนพาเหรดการแข่งขันกีฬานักเรียน กลุ่มโรงเรียนตำบลคำนาดีครับภาพบรรยากาศครับพี่น้อง นี่ครับภาพบรรยากาศครับการแข่งขันกีฬานักเรียนครับ ของโรงเรียนประถมศึกษาตำบลคำนาดีครับ ภาพบรรยากาศงามๆครับตอนนี้ครับ ความน่ารักของเด็กๆของลูกของหลานเฮาครับ ภาพความน่ารักครับพบพ้อกับผู้พึ่งใช้แนวครับภาพน่ารักของลูกหลานบ้านเฮาครับ การแข่งขันกีฬาตำบลคำนาดีครับของนักเรียนประถมครับ ผ่านไปหนึ่งขบวนแล้วพี่น้อง รออีกขบวนครับ อ่าพี่น้องครับ พี่น้องครับภาพบรรยากาศไม่เลยครับอีกหนึ่งขบวนห่างกันเติบครับ ภาพบรรยากาศครับความน่ารักของเด็กๆครับลูกหลานบ้านเฮาครับการแข่งขันกีฬา มาแล้วพี่น้องครับ ความภาพบรรยากาศงามๆครับพบพ้อกับอูผู้ชแนลอีสานบุกเบิกครับตอนนี้ครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมนะครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามใน YouTube อุปคึด Channel ครับ นี่ครับความน่ารักของลูกๆหลานๆเขาครับภาพงามๆสวยๆครับ ขบวนโรงเรียนจากชุมแสงชัยลาดค้อหนองเขื่อนครับ ขอบคุณพี่น้องครับ รับชมภาพบรรยากาศครับตอนนี้ครับ อ่ะครับขบวนที่สามผ่านไปครับ ชมขบวนที่สี่ครับมีทั้งหมดหกหน่วยโรงเรียนครับ อ้าวนี่ครับ ผ่านไปอีกขบวนครับของกลุ่มโรงเรียน บัวดงมันวิทยาครับเข้าสู่ขบวนที่ ห้าแล้วครับ โรงเรียนบ้านราชดำเนินครับ ใหญ่ ขอบคุณพี่น้องครับที่ติดตามรับชมครับมาให้กำลังใจลูกหลานนะครับเด้อ การแข่งขันกีฬาภายในตำบลคำนาดีครับของโรงเรียนประถมศึกษาครับ กลุ่มโรงเรียน คำนาดีครับตอนนี้เข้าสู่ขบวนที่ ห้าครับโรงเรียนบ้านลาดดำเนินครับ โรงเรียนประถมศึกษาโรงเรียนบ้านลาดดำเนินครับ ลูกหลานเฮาแต่งตัวสวยๆงามๆครับ เอาครับขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมผู้พิเศษไอสารบุกเบิกฝากกดไลค์กดแชร์สำหรับคลิปนี้บ่มีอย่างหลายเพิ่งภาพบรรยากาศงามๆกับผู้พิชแนล พบกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ